สวัสดีครับ Eat Around Bryan วันนี้นะครับ เราก็มาเป็นช่วงกินร้านเพื่อนนะครับ อยู่กับน้องเนิร์สนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะฮะที่เป็นเจ้าของร่วมที่นี่นะฮะ ก็คือน้องโอ๊ตนะคุณผู้ชมนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านที่ชื่อว่า Chufang ใช่ไหมต้องให้ถามโอ๊ตก่อนเดี๋ยวกูออกเสียงผิดอีกแล้วคุณผู้ชมจะบอกว่าเมื่อกี้เรา take ไปรอบนึงนะ Chufang นะครับ อยู่ในโครงการชัม bangkok นะครับ อยู่ตรงจุฬาซอย
5ค่ะ
5 ถ้าเกิดคุณขับรถมาเนี่ยก็อาจจะงงนั่นคือขับรถมาให้จอดใต้ตึกดราก้อนทาวน์นะครับ เสาตัว K นะ จะใกล้ร้านที่สุดนะครับ ร้านนี้ชื่อร้าน Chufang นะฮะ ลักษณะที่เข้ามาในร้านปุ๊บเนี่ยเมื่อกี้บรรยากาศที่เราเห็นเรารู้สึกได้เลยว่าแบบมี feeling เหมือนเป็น local ฮ่องกงอ่ะคุณผู้ชม เหมือนเราไปร้านฮ่องกงที่แบบมีเป็นแบบคนขายเป็นแบบอาแปะอาม่าที่พูดแต่ภาษากวางตุ้งอย่างเดียวอ่ะ feeling จะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะที่มานะฮะ แล้วก็วันนี้เราก็จะเหมือนเดิมนะจะมาชิมอาหาร ดีก็คือบอกว่าดีไม่ดีคือบอกไม่ดีวันนี้คือร้านตอนนี้มันเพิ่งเริ่มเปิดไม่นานฉะนั้นเมนูอาจจะยังไม่เยอะ แต่วันนี้เราก็จะเนิร์สก็จะนำเสนอ
ค่ะ
เหมือนเป็น appetizer อาหารทานเล่นเนาะก็คือฝันโกเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฝันโกจะเป็นเหมือนติ่มซำแป้งขาวนะครับ แต่ว่าที่นี่จะไม่แป้งจะไม่ได้ขาวนะจ๊ะเพราะแป้งมีสีด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะมีของที่เป็นทานหนักๆมื้อหลักก็คือเป็นข้าวอบหม้อดิน
ใช่ค่ะ
นะฮะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมาชวนชิมกันแล้วกันนะฮะระหว่างนี้เราหิวแล้วคุณผู้ชมคือหิวท้องมารอในครัวอยู่ตะโกนมาในครัวนะว่าเสิร์ฟได้แล้วนะหิวแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวอีกสักครู่มากันครับ
ได้ค่ะ
อาหารของเราก็มาแล้วนะครับนี่คือฝันโกเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมกันต่อหน้าเจ้าของร้านที่อยู่หลังกล้องเราเลยฮะเราจะไม่เกรงใจใดๆทั้งสิ้นนะคุณผู้ชม เป็นรสแบบหมูบดที่รสชาติทานง่ายอ่ะ กินแล้วรู้สึกว่ามันเบาๆไหลๆมันดูแบบ ไม่หนักแน่นจนเกินไป เพลินอยู่คุณผู้ชม คือ ที่บอกไหลๆอ่อนๆเนี่ยไม่ใช่หมูจืดนะ หมูมีรสชาติแต่หมูไม่ได้แน่นหนักจนแบบ กินแล้วรู้สึกเตื้อมันเหมาะกับการแบบทานเล่นเล็กน้ำย่อยกำลังดีเลยอ่ะนี่ไม่ได้อวนนะพูดจริง แล้วหมูเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบบดเนียนมากยังมีความแบบ ตับหยาบให้พอเคี้ยว ก็ถือว่าชอบนะสำหรับการเป็นแบบ อาหารเรียกน้ำย่อยแต่ที่นี่ถ้าใครเป็นสายชีสนะมีแบบว่าราดชีส burn ไฟด้วยนะฮะ เมื่อจานหลักของเราคุณผู้ชม ก็คือ คุณจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เนาะก็คือเป็น สะโพกไก่อบหรือว่า กระดูกหมูก็ได้เนาะ แล้วก็นี่มีเพิ่มกุนเชียงมาเต็มมากคุณผู้ชม ขออนุญาตชิมณบัดนี้นะคุณผู้ชมว่าข้าวอบที่นี่เป็นยังไงบ้างนะ เท่าที่ตักคือข้าวอบเขาเนี่ยข้าวอ่ะมันมีการผ่านการผัดที่ใส่กุ้งแห้งใส่เห็ดหอมมี feel บะจ่างหน่อยๆแล้วซึ่งเป็นบางเจ้าที่ไบอันเคยไปกินนะคุณข้าวอบคือข้าวสวยธรรมดาแล้วก็โปะกับอะไรเงี้ยมันก็จะขาดรสชาตินิดนึงแต่นี่ลองชิมก่อน ข้าวถือว่ามีรสชาติเลยนะฮะ feeling เหมือนกินแบบข้าวอบ ทั่วไป มาดูกระดูกหมูกันบ้าง กระดูกหมูถือว่ามีความนุ่มสู้ฟันคือนุ่มแต่ยังต้อง มีให้เราออกแรงเคี้ยวได้บ้างนะฮะสำหรับกระดูกหมู แล้วก็มีรสชาติที่ กลมกล่อมกำลังดีไม่หวานโดดไม่เค็มโดดอะไรทั้งสิ้นนะครับ มาถึงสะโพกไก่ นะครับ นี่คือสะโพกไก่นะคุณผู้ชม สะโพกไก่รสชาติค่อนข้างเข้มข้น กินคำแรกคือมีความแบบไม่ได้รสชาติแบบ โดดเค็มโดดหวานแต่มันรู้สึกถึงความเข้มข้นของการหมัก เข้าไปถึงเนื้อเลยนะครับเข้มข้นจริงๆ สำหรับรสชาติสะโพกไก่ฮะ เข้มข้นมาก ก็ถือว่าแต่ว่าเข้มข้นก็ไม่ได้แบบเข้มแรงจนเกินไปนะอาจจะงงไหมคือจากคำแรกรู้สึกรสชาติมันมาเลยมันไม่ได้จืดชืดนะฮะ อ่ะ โดยสรุปนะฮะว่า ร้านนี้นะฮะ Chufang นะฮะ ถ้าใครมาแถวนี้แวะมากินได้นะ คือพูดตรงๆไม่ได้อวยกันเป็นพิเศษด้วยคือรสชาติคือให้ผ่านหมดถือว่ารสชาติดีนะครับ ในราคาจับต้องได้แล้วอีกอย่างนะใครเป็นสายถ่ายรูปกินเสร็จบริเวณนี้มีเหมือนเป็นแบบ เหมือน street art เป็นแบบ art แบบสายสไตล์จีนๆหรือบนสถานที่จีนๆเนี่ยคุณก็มาถ่ายรูปเล่นต่อได้ถ่ายรูปในร้านก็ยังได้นะครับสำหรับร้าน Chufang ตรงบริเวณโรงแรม ชัม bangkok นะครับแถวโครงการดราก้อนทาวน์ตรงจุฬาซอย 5 นะก็ใครแวะผ่านมาก็อยากให้แวะมาลองกินกันได้แล้วก็มาถ่ายรูปเล่นกันได้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอทิ้งท้ายเหมือนเดิมนะฝากติดตามช่องทางของ Eat Around Bryan ด้วยนะครับแล้วก็ครั้งหน้าจะไปไหนติดตามกันด้วยวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ